สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้มีออฟโรดสายลุยนะคะ สวยๆนะคะ เข้ามาให้ดูอีกแล้วนะคะ ชุดนี้เป็นออฟโรดสายลุยขอบ 18 นะคะ เป็นล้อใหม่นะคะ งาน JP กว้าง 9 ออฟ 0 นะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อใหม่มาพร้อมยางมือ2นะคะ ยางโตโยนะคะ 265 60 18 นะคะ เป็นยางปี 22 นะคะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ สายลุยขอบ 18 นะคะ นี่ ใส่กับกระบะ 6 รูตัวสูงนะคะ นี่ สวยมากๆเลย ชุดนี้ราคา 18,900 บาทนะคะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่นะคะ ล้อใหม่ยางมือ2นะคะ สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ดอกยางยางหนาๆอยู่นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เส้นที่1นะคะ นี่เส้นที่2นะคะ เส้นที่2นี่เส้นที่3นะคะ นี่เส้นที่4นะคะ นี่ ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานเลย ชุดนี้ราคา 18,900 บาทนะคะ สามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ ออฟโรดสายลุยของเรานะคะ นี่ ชุดนี้ก็จะเป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ ขอบ 16 นะคะ นี่ล้อมือ2สภาพสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมยางแม็กซีดนะคะ 265 70 25 70 16 นะคะ เป็นยางปี 23 นะคะ ดอกยางหนามากๆเลย นี่ชุดนี้นะคะ สวยนะคะ ดอกยางสวยทั้งชุดเลยนะคะ เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา 18,900 บาทนะคะ นี่ ใส่กับกระบะ 6 รูตัวสูงนะคะ ได้ทุกรุ่นเลย ยกเว้นนาวาร่านะคะ ถ้าเป็นล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ออฟโรดสายลุยขอบ 16 นะคะ นี่ เป็นยางปี 24 นะคะ ราคาชุด 20,000 บาทนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ ล้อใหม่ยางใหม่ขอบ 16 นะคะ ราคา 20,000 บาทนะคะ นี่ นี่ชุดนี้จะเป็นลายดอกไม้ขอบ 16 นะคะ ชุดนี้เป็นล้อมือสองนะคะ สภาพสวยเหมือนใหม่นะคะ มาพร้อมยางใหม่นะคะ 265 70 16 ปี 24 นะคะ ชุดนี้ราคา 18,900 บาทนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ นี่ ยางใหม่ปี 24 นะคะ ชุดนี้นะคะขอบ 16 นะคะ ลายดอกไม้นะคะ นี่ 18,900 บาทนะคะ สวยมากๆเลย สามารถนำล้อเก่านะคะ มาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ ล้อใหม่ยางใหม่ขอบ 18 นะคะ ราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นยางปี 24 นะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อใหม่ขอบ 20 นะคะ จะมาพร้อมยางมือสองนะคะ ยางโตโยนะคะ นี่ปี 21 นะคะ ชุดนี้ราคา 24,000 บาทนะคะ เป็นล้อใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ดอกยางหนาๆนะคะ สวยมากๆเลย ชุดนี้นะคะ นี่ ชุดนี้ก็จะเป็นขอบ 18 นะคะ ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ อยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ นี่ล้อใหม่ยางใหม่ขอบ 18 นะคะ นี่ ออฟโรดสายลุยนะคะ นี่ ขอบ 16 ขอบ 18 ขอบ 20 นะคะ สายลุยสวยๆนะคะ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า ถ้าเป็นล้อมือสองนะคะ เก๋งกระบะนะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ นี่ ใบพัดตรงรุ่นนาวาร่านะคะ ก็มีนะคะ นี่ขอบ 18 นะคะ ล้อคู่นะคะ คู่ 6,500 บาทนะคะ คู่นี้นะคะ เป็นล้อใหม่นะคะ ยางมือสองนะคะ นี่ออฟโรดสายลุยนะคะ นี่ ถ้าเป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ พร้อมยาง BF นะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่ 16,900 บาทนะคะ นี่ หรือจะเป็นขอบ 18 นะคะ 5 รูเวลนะคะ ล้อพร้อมยางอยู่ที่ชุด 9,000 บาทนะคะ หรือจะเป็นใบพัดขอบ20นะคะสวยๆนะคะ นี่ ดอกยางหนาๆนะคะชุดนี้ราคา 16,900 บาทนะคะ ดอกยางหนาๆนะคะชุดนี้นะคะนี่ ดอกยางหนาๆนะคะสวยทั้ง4เส้นเลย นี่แล้วก็จะมีป้ายแดง Isuzu นะคะ ยาง Bridgestone 265 60 18นะคะชุดนี้เป็นยางปี23นะคะ นี่ ชุดนี้ราคา 26,900 บาทนะคะ นี่สวยมากๆเลย นี่เส้นสีชัดเจนนะคะ ชุดนี้จะเป็น ลายดอกไม้นะคะขอบ18นะคะเป็นล้อใหม่นะคะ มาพร้อมยางมอนเตอร์นะคะ ปี21นะคะชุดนี้ นี่ 18,000 บาทนะคะดอกยางหนาๆนะคะ นี่ถ้าเป็น TE นะคะขอบ18นะคะพร้อมยางนะคะอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ ยางมิชลินสวยๆนะคะ นี่ขอบ20นะคะ นี่ เดี๋ยวจะเป็นใบพัดนะคะ5รู สวยๆนะคะ นี่ล้อใหม่นะคะล้อใหม่ยางมือสองนะคะ นี่สวยๆนะคะ นี่ แล้วก็จะเป็น Toyota Revo ขอบ17นะคะชุดนี้ มาพร้อมยางโยโกฮาม่านะคะปี24นะคะชุดนี้ราคา 20,900 บาทนะคะ นี่ดอกยางหนาๆนะคะชุดนี้นะคะน้องๆล้อใหม่ยางใหม่เลยชุดนี้สวยมากๆเลย นี่ล้อเดิม Isuzu นะคะ นี่ จะเป็นล้อเดิมเก๋งกระบะนะคะ5รู6รูนะคะ นี่ใช้เบอร์ไหนนะคะใช้แบบไหนนะคะสอบถามได้เลยนะคะ นี่ จะเป็นล้อมือสองนะคะจะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยจ้า ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ นี่ถ้ามาจากเชียงยืนมาจากขอนแก่นนะคะร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ นี่ ร้านสัญญาการยาง 0993544468 0896050803 นะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ 5 กิโลค่ะ จะมีล้อเดิมนะคะ ล้อเดิมนะคะ วีโก้นะคะ ขอบ 15 16 นะคะ หรือจะเป็นรีโวหรือจะเป็นฟอร์ดนะคะมาสด้านะคะ นี่ล้อเดิมนะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ จะเป็นล้อใหม่นะคะ ล้อใหม่นะคะ นี่5 รู 6 รูนะคะ จะเป็นขอบ 20 ขอบ 18 ขอบ 17 นะคะ นี่เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกนะคะ นี่ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เส้นละ500 บาทนะคะ เก๋งกระบะนะคะ จะเป็นยางใหม่นะคะ ยางใหม่ AT นะคะ นี่ ขอบ 15 16 นะคะ 17 18 ขอบ 20 นะคะ มีให้บริการลูกค้านะคะ ยางใหม่ขอบ 18 นะคะ มีหลายเบอร์ให้เลือกเลยนะคะ ยางใหม่เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีนะคะ ยางใหม่สายบรรทุกนะคะ มิชลิน XCD 22575 14 นะคะ หรือจะเป็น 22575 55 นะคะ นี่ทางร้านมีบริการให้ลูกค้านะคะ ยางใหม่เก๋งกระบะนะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามเข้ามาได้เลย ยางเปอร์เซ็นต์นะคะของเรานะคะ มีตั้งแต่ขอบ 13 14 นะคะ 15 16 17 18 19 20 นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ด้านหลังเรานะคะ ก็จะมียางเปอร์เซ็นต์อยู่ที่โกดังอีกนะคะ นี่ เยอะแยะเลย เดี๋ยวพามาชมยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่อยู่ด้านหลังร้านนะคะ จะเป็นโกดังนะคะ เก็บยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ อยู่หน้าร้านจะเป็นขอบ 13 14 15 16 นะคะ อยู่ในโกดังของเรานะคะ ก็จะมี 17 18 19 20 นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ สวยๆนะคะ นี่ขอบ 17 ก็จะมี 2054517 นะคะ 2154517 นะคะ นี่ 2254557 21557 นะคะ มีให้เลือกหลายเกรดนะคะ นี่อย่างเปอร์เซ็นต์สวยๆนะคะ 2054517 นะคะ ปี 21 นะคะ ชุด 4,900 บาทนะคะ พร้อมติดตั้งนะคะ ขอบ 17 นะคะ นี่ถ้าแบบนี้ก็ชุด 4,500 บาทนะคะ 2154517 นะคะ เกรด A สวยๆนะคะ ปี 20 นะคะ นี่ถ้าเป็น 2155017 นะคะ ก็จะมีเป็นยางชุดสวยๆนะคะ นี่ชุด 3,500 บาทก็มีนะคะ เกรด A สวยๆนะคะ ชุด 4,500 บาทก็มีนะคะ นี่ 2255017 ก็มีนะคะ มีหลายเบอร์ให้เลือกเลย นี่ ขอบ 17 นะคะ 2355517 นะคะ 265 657 245 657 นะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย นี่ขอบ 18 นะคะ ก็มีนะคะ 235 558 นะคะ นี่ เกรด A สวยๆนะคะ นี่ 225 50 18 นะคะ ก็มีนะคะ นี่มิชลินนะคะ สวยๆนะคะ นี่ สวยมากๆเลย ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เกรด A สวยๆนะคะ นี่ ใช้เบอร์ไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย ร้านสัญญาการยาง 0993544468 นะคะ นี่ 2254558 นี่ เกรด A สวยๆ ชุด 4,500 บาทนะคะ พร้อมติดตั้งนะคะ นี่เป็นขอบ 18 ใหญ่ก็จะมี 265 60 18 นะคะ นี่ ดันลอปบิสโตนะคะ นี่ เส้นละ 800 เส้นละ 900 นะคะ 255 55 18 ก็มีนะคะ นี่ หรือจะเป็นขอบ 20 นะคะ ขอบ 20 ก็มีนะคะ ขอบ 20 275 55 20 265 55 20นะคะ265 50 20นะคะ นี่ ราคาเริ่มเส้นละ800 บาทนะคะยางเศษยางชุดนะคะพอมีให้เลือกนะคะ นี่สวยๆเลยนี่ บิสโตน นี่275 55 20นะคะชุดนี้นะคะสวยมากๆเลย นี่ปิดหนวดนะคะทุกเส้นเลยนะคะ ขอบ19ก็มีนะคะ235 35 19นะคะ นี่ขอบ19ก็มีนะคะ235 35 19 275 40 19นะคะ265 30 19นะคะ อย่างเปอร์เซ็นต์เก๋งกระบะนะคะใช้เบอร์ไหนนะคะสอบถามเข้ามาได้เลย0993544468นะคะร้านสัญญาการยางนะคะ นี่ จะมี โกดังนะคะอยู่ด้านหลังร้านนะคะอยู่ด้านหน้าก็จะเป็น ข้างหน้าก็จะมีเป็นยางใหม่นะคะแล้วก็จะมีเป็น ล้อแม็กนะคะ หลายแบบหลายชุดให้เลือกเลยค่ะ แวะมาเลือกดูได้นะคะ นี่ด้านหลังร้านของเรานะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ